โอเค มาค่ะ มาค่ะ มา วันนี้มาทำยำวุ้นเส้นนะคะ ยำวุ้นเส้น วันเกิดตัวเองอยากทำอะไรทำนะคะ นี่คือน้ำยำ น้ำยำวุ้นเส้นนะคะ ทำน้ำยำแยกนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำยำในนี้เลยนะคะ นี่ สูตรใครก็สูตรใครนะคะ นี่คือน้ำยำนะคะ น้ำยำนะคะ ให้ทุกคนดูนะคะ น้ำยำนะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ นี่คือน้ำยำของเรา เห็นไหมคะ น่าทานไหม นี่คือน้ำยำนะคะ แล้วก็มีน้ำกระเทียมดองด้วยนะคะ ใส่ไปด้วย ใส่ไปเลยนะคะ ใส่น้ำกระเทียมดองด้วย เห็นไหมคะ ก็วันนี้ยำวุ้นเส้นใส่กุ้งใส่ลูกชิ้น เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอากุ้งใส่ไปเลยนะคะ กุ้งใส่ไปแล้วนะคะ มั่นใจหรือเปล่าเนี่ย หม้อเล็กไป เห็นไหมคะ ยั่วมากเลยนะคะ พอนี้เสร็จแล้วก็จะใส่วุ้นเส้นเลยนะคะ นี่วุ้นเส้นก็ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ทั้งกุ้งทั้งวุ้นเส้นเยอะมากเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ แต่เดี๋ยวมีแม่บ้านกับเพื่อนมานะคะ เห็นไหมคะ นี่ ง่ายๆนะคะ อุ๊ย ส้อม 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 ได้ส้อมหน่อย ได้ส้อมหน่อย เห็นไหมคะ โอ้โห ยั่วมากเลย ทุกคนค่ะ เห็นไหม แล้วก็วุ้นเส้นเนี่ย ตรามังกรคู่นะคะ ทุกคนค่ะ ชอบมากเลยนะ ทุกอย่างน้ำปลาอะไรใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ วันนี้มีหอมหัวใหญ่นะคะ ใส่หอมหัวใหญ่ด้วยนะคะ หั่นเรียบร้อย มะเขือเทศทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ ไม่เก่งแต่ก็ทำเองได้นะคะ นี่ทุกคน เห็นไหมเนี่ย มันเริ่มจะยั่วแล้วนะเนี่ย เขาบอกว่าถ้าอยากกินเผ็ดก็ต้องใส่ผงไปด้วยอะไรนะคะ ประมาณนี้นะคะ น้ำลายเยิ้มเลย เห็นไหมคะ มันยั่วมากเลย ทีนี้เราก็จะใส่ ขาดไม่ได้คือผักชี ขาดไม่ได้คือผักชีนะคะ นี่ ทุกคนเชื่อไหมว่า ร้อยไม่ร้อยไม่รู้แหละ เห็นไหมคะ โอ้โห น้ำลายลึกเลย น้ำลายสะอึกเลยนะคะ นี่ โอ้โห ยั่วมากเลย ทุกคนค่ะ ยั่วมากเลยนะคะ ไม่รู้แหละ งานเนี้ย ร้อยไม่ร้อยไม่ว่ากันแล้ว แต่ก็ถึงเครื่องละนะคะ ขอชิมหน่อย ชิมด้วยมือ ไม่เปรี้ยวเลย ใส่น้ำปลาหน่อย ใส่มะนาวหน่อย เพราะรู้สึกว่าไม่เปรี้ยว ปกติไม่ทานเปรี้ยวนะคะ แต่รู้สึกว่าเขาไม่ถึงอะ เดี๋ยวเขาไม่ถึง ใส่เลย ยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้น เห็นไหมทุกคน เห็นไหม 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 คิดว่าต้องใส่เยอะๆ มะนาว เพราะว่าทานกับเสือเราด้วยไง ทุกคน ยั่วกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะทุกคน ผักเยอะๆ นะคะ วันนี้เดี๋ยวจัดผัก จัดผักเยอะๆ ผักสลัดนะคะ ทุกคนค่ะ สีสันอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่รสชาตินะคะ ไม่รู้แหละ ชิมลูกชิ้นเลย อือหือ ทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตา อือหือ ยั่วมากเลย เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆ โอเค บ๊ายบาย ปูนปูน เผ็ดเผ็ด <laughs> ทำเองกินเองนะคะ กับสุขสันต์วันเกิดตัวเองด้วย บ๊ายบาย
Nej.